เก่าพอ
ห่วย
โอ้
จังไดก็เอา พ่อเองพ่อว่าพ่อสิเอา 30,000
อืม
แต่เพิ่นสิให้พ่อนั่น โอ้ยรถนี่มันเก่าแฮง
อ๋อ
เพื่อสิไปซ่อมอีกหั่นดิเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็วางซั่น แต่ว่าเพิ่นก็ว่าคัน 30,000 หรือ 35,000 เนี่ย
ครับ
เอาอยู่ แต่พ่อเองก็ได้ตัดสินใจว่าคันเพิ่นเอาอีหลีก็สิเอานำอยู่ ขอจัก 35,000 บ่ 35,000 ก็จัก 25,000
อื
นี่แหละ
ม
มึงอย่าให้ไผเด้อ
25,000 35,000
รถคันนี้ว่าซั่น
สาม
ครับ
มาตัวนี้ก็พิจารณาเอาเองเด้อ FC
ครับ
คือพอนิมิตคำฝันเท่านั้นเอง
35,000 25,000 เออ35 25ผมว่าเนาะ
อยากถ้าที่เอานี่คือสิขายราคา35,000
ครับกับ 25,000
แต่
บ่ต้องเอาไปหลายดอก
ถ้าย่างบ่ได้
เออ
ย่างบ่ได้ 25,000ก็เอาว่าซั่น
บัดเพิ่นสิไปเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเอาแท้เด้อ 35,000
ครับผม
ครับ
นั่น
โอ้เอาเถอะ
เอาแค่นั้นล่ะเนาะ
อ
ครับ
ครับ
ก็เบิ่งกันเอาพิจารณากันเอาเองเด้อ
ืม อันนี้ความฝันเพิ่นว่ามีคน
ครับ
คือ
สิมาซื้อรถ
ให้ในแนวคำฝัน
ครับ
ให้เป็นแนวทางเด้อ
ครับผม
ครับ
พี่น้องทุกคน FC ทุกท่านก็ คิดเอาว่าปู่เพิ่นไปว่าจังซั่นแล้ว
ครับ
อืม
พ่อเองก็บ่ฮู้เด้ ว่าเลขเบอร์มันสิออกตัวใด คือพ่อก็บ่ฮู้
ครับ
ก็บ่ได้วิเศษวิโสดอกเด้ ว่าสิฮู้สิเห็นว่าเขาหมุนสิออกตัวใดมันบ่มีดอกบ่มีไผฮู้
อืม
ครับ
ครับ
คือตัวนี้ก็อาศัยบุญบารมีปู่เพิ่น มันสิไปอย่างใดมาอย่างใดเพิ่นก็คือสิไปให้แนวคำฝัน
ครับ
เด้อ ทีนี้มันก็เพิ่นก็บอกว่า 2-3 มื้อพุ่นเด้อยังสิมาเอาอย่าให้ไผเด็ดขาด
อื
โอ
สิมา
้
ม
เอารถล่ะ
สิมาเอาโลด ที่ว่าจังใด
ครับ
รถของพ่อแม่เมื่อวานนี่แม่นบ่ครับรถคันนั้นบ่
บ่คันเก่า
รถ
คันเก่าอีก
เก๋ง
คันที่เพิ่นมาถวายให้จากสีขอน่ะ
เก่า
อ๋อ
โอ
รถเก๋งคันนั้น้
อ๋
ทะเบียนหยัง
อ๋อ
อ
ครับอาจารย์
ครับ
ทะเบียนนี่หยังก็จำบ่ได้
อืม มันโดนแล้ว
ผู้ใดจำได้แน่ทั้งผู้
1501
1501
1501 ทะเบียนรถ
อ๋อทะเบียนรถ1501
พิมพ์ครับท่านผู้ชม1501
เป็นรถเก่า
เป็นรถเก๋งเพิ่น
รถเก่าเพิ่นนะครับ
เก่า กะ 53มาแหละ
ก็เอาหนึ่งมาใส่ สองโตมันก็เป็นสองละตัว
ครับ
อืม
ครับ
อืม
ศูนย์มันก็ คือมันค่ามันน้อยเอามาเพิ่มอีกมันก็สิเป็นสาม
ครับ
93
<laughs>
<laughs>
ก็จะสั่นตัว
ว่า
ครับผม
ว่าใส่แต่ของเจ้าของเลย
แน่ก็ว่ามันสิเป็นจังซั่นเหรอวะ
ก็ต้องขึ้นไปอยู่แล้วเนาะ
แม่นก็มันก็แม่น
ครับ ครับ
พอเลขอาจารย์ได้ขึ้นลง
อยู่
ครับ
อืม
อย่างละตัวเนาะ
เฮ็ดจังไดเลขงวดเนี่ยเพราะว่ามั่นใจ 100%
โอ
ครับ
้
เว้าซะ
ครับ
ครับ
ตัวนี้บ่ได้เตะเข้าเจ้าของเด้
แมนครับคุณ
เออเออ
ปกติปู่เพิ่นสิบ่รับ
มั่นใจ
อำมลาเนาะนะครับ
ประกันสิบ่มีพันธงเนาะ
รถ
ครับ
ครับ
เมียนครับ
แต่ว่าพ่อก็หลงเว้าออกไปแล้วล่ะ
มั่นใจแล้วแหละ100%
ที่นี่เลขตัวเนี่ยออกจากปากปู่ไปคือมันบ่หลายเด้อ
ครับ
เพิ่นบอกว่ามีล่างกับบน
ครับ
ดีบ่ดีเข้าทั้งล่างทั้งบนซ้ำ
อื
โอ้สาธุเถาะ
ม สาธุสาธุ
เนาะ
ตัวนี้
สาธุเด้อพี่น้อง
พ่อบ่ได้ปล่อยเลขบ่ได้เดียวเลขใดให้
ครับ
FC พิจารณาเอา
ครับผม
ครับ
คือมันให้เป็นแนวทางคำฝันเนาะ
ครับ
ครับ
มันได้เองสั่นก็เว้ากันไปเองสั่นเด้อ
ครับ
ครับ
พ่อเองก็บ่ฮู้ดอกว่ามันสิออกตัวใด
ครับ
ก็คืออาศัยบารมีเพิ่น
ครับ
อาศัยปู่เพิ่นไปนิมิต ให้แนวทางคำฝัน
ครับ
ครับ
เด้อ
ครับ
ทุกคนต่างจังหวัดต่างอำเภอก็จ้องรอ
ครับ
กันหลายมื้อวานนี่
ครับ
ก็อยากฮู้ว่าอีพ่อฝันดีบ่
อืม
ที่นี่มีผู้หนึ่งเด้อเขาโทรมา
ครับ
เขาบอกว่าเขาฝันว่ามีคนเฒ่า เอาไปเขียนให้เขาแล้ว
โอ
เขาก็ล่อเบิ่งว่าอีพ่อบวงสรวงจะได้โตใดมันมาตรงกันเป๊ะเลยเขาบอกว่า
้ คนคือ
เอ้า
โอ
เบิ่งหลาย
ออก
้
โอ
มื้อ้เช้าโทรมาแต่เช้าอีพ่อเอกอีพ่อออก
ครับ
พิมพ์สาธุสาธุเด้อพี่น้อง
อีกเด้เขาว่า
อืม
ครับ
เป็นตัวใดหนอที่เพิ่นฝันเห็น
ของเขานี่เป็น5ครับ
เป็นหา
เลข 3ตัว
โอ้นะครับ
514ครับ
โอ
514
้
514 เลขตัว
514
อ๋อ
เก่าที่อาจารย์เขียนให้กับ
เป็นตัวเก่า
FC อยู่อำนาจเจริญเลย <laughs> จำได้
514
บัดนี้ผู้หนึ่งมาบวงสรวงแล้วกลับไปเกียบฮอดบ้านแล้วเมียเพิ่นคันมือแห้ง
ครับ
อืม
คันไม่ฮอดปั๊มน้ำมันลงไปล้างเอาพวกอันนี้ล้าง
อืม ครับ
มันกับมือกับเจียงขาวอยู่แต่ว่าไปคมเลขหม่องใดมามันก็บ่แม่น
โอ
อืม
อืม้
ล้างเอาอันฝอยหม่องเขาว่างไว้แล้วไอ้ห้องน้ำเห็นไหมไปถู
ครับ ครับ อืม
แม่งได้ขึ้นมันขึ้นอยู่เลิกๆพุ่นครับแดงจริงคือ้
โอ
อืม
หึตัวไหนเนาะแดงจริงคือ
14คือกัน
14 คือ
14
อ๋อ
กัน
คือกัน
ตรงกันอีกพี่น้องครับ
เว้าแล้วก็คนคิงลูกเนาะ
ห่วย
ห่วย
อาจสิไปบันดลบันดาลเขาบ่
อื
อืม
ม
เลขอยู่นี่ กาบ่ว่าได้สิเป็น บ่าวที่
ครับ
หรือคนสุรินทร์ทีวีเนาะ
ครับ
เขาเรียกว่าคนสีขอทีวีนั่นล่ะ
ครับ
บ่ต้องไปปล่อยไปหลายโต
ครับ
ครับผม
บอก FC ซะ
ครับ
เลขปูนี่คืออยู่นี่ล่ะ
ครับ
อืม
บ่หลายโตล่างกับบน
ครับ
อันยังเป็นไปได้ก็สิกินแต้มหนึ่ง
โอ้ขึ้นเต็มหนึ่งลง
ครับ
3 หรือ
เต็มหนึ่ง
14แค่นั้นล่ะเด้อ
กินแต้มหนึ่งเนาะ
13 14
อืม
นี่ล่ะ
ครับผม
อืม
มานี่มาคอนสิแจ้ง มีผู้หนึ่งเพิ่นมาเว้าให้ฟังอีก
ครับ
เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ออกมานี่ล่ะ
อืม
ว่ามีผู้เฒ่าใส่ให้เพิ่นแก่โลง
ครับ
อืม
อืม
โลงก็โลงศพแต่ว่าบ่มีคน
โอ
แก่ลงไปพูนพูนพูนลงไปพูน
้
ครับ
แก่ลงไป แก่ลงไปพ่อก็คิดว่า มันสิ เราสิดึงเอาผุ่นลงมาพี่อีกเด้
อื
ขึ้นบนลงล่าง
ม
อืม
นี่ล่ะมันมีแค่นี้
ครับ
ครับ
อืม
สิดึงเอาเทิงๆลงมาทางล่าง
ในนิมิตคำฝันนั่นล่ะ หลังจากบวงสรวงแล้วก็มีเท่านั้นเองเด้อ
ครับ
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 กว่านั้นไปก็บ่มีเด้บ่ทันได้ฝันยามเย็นนะ
ครับ
ไป
ว่าสิฝันยังน้อยเบาที่ก็มาฮอด
ครับ
อาจารย์ครับ
ก็เลยได้ออกมาเว้ากับเพิ่น
ครับ
ครับผมอาจารย์ครับ
เอาให้พี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบอนสบายใจได้
ครับผม
ครับผม
เลขอยู่นี่อย่าสู่ว่าผู้นั้นมาสิได้โตดี
ครับ
ผู้นี้มาได้โตเก่งบ่มีครับเพิ่นให้ไปหมดทุกคน
ครับ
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 คือได้ก็ได้นำกันแล้วแต่บุญบารมีไผ
ครับ
สิน้อยหลายเนาะ
ครับ
ครับ
มันกับคนเฮามันบ่ทอกันเด้
ครับ
ตั้งแต่ลูกพ่อเดียวเบาที่เราก็ยัง
อืม
หัว
เราก็โมในตระกูลนี่
สีผมเศร้าไก่เนาะ
เราก็โง่
บัดน้องเล่าก็ยังคนรออีก
เบาที่คนโก้ เบาที่คนโก้
อาจารย์ครับพอดีมี
แม่
FC นะครับถามมาในคอมเมนต์นะครับ ว่าการที่เฮาสิจุดธูปไหว้ปู่ขาวนะครับให้เฮาจุดธูปจักดอกเอาธูปหยังจุดครับ
คืออยู่นี่ปู่เพิ่นในนิมิตคำฝันเนาะ
ครับ
ตัวนี้พ่อก็บ่ฮู้เด้
ครับผม
คือมันไปตามนิมิตคำฝันมื้อนั้นก็ว่าสิจุด19
อืม
16ดอกผู้ลางคน
ครับ
ครับ
อืม
เพิ่นหายอยู่ครับจุดไปเพียอีหยัง
อืม
อืม
จุดบอกกล่าวอีหยังล่ะ16ดอก16ชั้นฟ้า15ชั้นดินบ่
อืม
บ่แม่นแล้วว่าให้จุดเอา 9ดอก
ครับ
โอ้เก่าดอก
จุดเก่าดอก
9 ดอกที่นี่เพิ่
เก้าดอกจุดธูปเก้าดอกเด้อถ้ามานี่
นสิเน้นแต่ธูปหอม
ครับ
ครับ
ครับพี่น้องมา
คือว่าธูปหอมนี่เฮาสิจุดบอกกล่าวเทวดาฟ้าดินมันส่งกลิ่นฮอดเพิ่นไว้
ไหว้ จุดธูปเก้าดอกด้วยครับพี่น้องครับ จุด
ครับ
ธูป
อืม
เพิ่นก็สิได้รับรู้รับทราบว่า
เก้าดอก
โทรศัพท์ไป
ลูกเต้าเหล่าหลานสิได้ทำพิธีอิหยัง
ครับ
ได้ส่งกลิ่นมาฮอดมาถึง
ครับผม
อืม
เด้อ
ครับ
ครับ
อันล่ะเน้นเอาธูปหอม
ครับ
ครับ
เฮ็ดหยังมันส่งกลิ่นฮอดเพิ่นไว้
ครับ
เข้าใจนะครับ FC ที่ถามมาเนาะ
ครับก็คือสิเข้าใจ
ครับผม
เด้อ
ครับ
ครับ
มีอะไรอีกไหมคุณสุน
ทีนี้ก็คือในนิมิตคำขวัญของพ่อก็คือเมื่อคืนนี่แหละเนาะก็แค่คืนเดียวเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ก็เพิ่นก็ได้ไปบอกจังซั่นล่ะ
ครับ
ขอให้ญาติพี่น้อง FC
ครับ
อยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดีลูกเต้าเหล่าหลานได้ไปทำมาหากินก็ให้นำไปปกป้องรักษาเพิ่นเด้อปู่เอ้ย
สาธุสาธุ
ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญ
ครับ
สิ่งใดที่บ่ดับบ่ดีก็นำไปดูแลคุ้มครองเพิ่น
ครับ
ไปซอยเพิ่นทำมาหากินให้เพิ่นรวยๆได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีบุญเด
อืม ครับผม้ส
อบัดนี้
สา
าธุ
สาธุ
ธุเฮงเฮงเฮง
สาธุเอาพิมพ์สาธุกันเด้อทุกคนพิมพ์สาธุและอธิษฐานเอานะครับอธิษฐานกับภูขาวเอาเด้อนี่เด้อ
เฮงเฮงปังปังเฮงเฮงปังทุกคนครับ ครับ ครับขอขอบคุณพ่อแมว
โอ้
ยัง
นะ
ข้างหลัง
หลายมือ
ครับผม
ครับ
พ่อแมวเองหรือว่าอาจารย์แมวเนี่ย หารเล่นได้ว่า
ครับ
งวดที่ฮอดจังไดกับพี่น้องบ่ผิดหวัง
โอ้
ครับ
อาจารย์มั่นใจครับพี่น้องครับ
แต่ว่ามันสิเป็นจังไดยังว่า อาจ บางคน FC ทุกท่านอาจสิสงใจ
ครับ
ยังสงสัย
ครับ
ว่าพอว่าเป็นอย่างไหนคือยังว่า คือสิบ่ผิดหวัง
ครับ
มันมีอยู่ดอกหม่องที่สำคัญอยู่ในใจ พ่อนี่ล่ะ
โอ
ครับ
้
แต่บ่ท่านอยากว่าเนาะ
บ่ทันอยากว่า
ครับ
สิรอเบิ่งบรรดาอาจารย์ทั้งหลายๆเบิ่งเขาสิแง่มาจังใดกันเด้อบาดนี้
ครับ
เลาะมือพ่อสิโยนใส่คือกัน
อืม โอ
ไผ้สินอกไผก็คงสิฮู้ละมื้อนั้น
ครับ อาจารย์สิมีโค้งสุดท้ายมาเน้น
เนาะ มัน
มี
บ่ครับ
ก็ต้องมี
คนถามอยู่
ต้องมี
เพราะว่ามันยังหลายมือเนาะ
อ๋อครับผม
พี่น้อง FC รอโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องครับ
ก็ต้องรอเบิ่ง
เพื่อ
ช่วงสุดท้าย
จะเน้นอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องครับ
คือมันก็สิว่าเพิ่นบ่อยากให้ลูกให้หลาน
อืม
ยายหลาย
ครับ
ทุนมันน้อยเนาะมันจังใดมันก็สิไปสู่เพิ่นผู้เพิ่นมีเงินได้บ่
ครับผม ครับ
แม่นครับ
ลูกหลานมีเงินบ่ละ400 500เกิดไปซื้อหมดก็ลูกหลานสิกินหยังก็เป็นทุกข์เจ้าของ
อืม
ครับ
เฮามีเท่าใดเฮาก็ซื้อไปตามบุญเฮานั่นล่ะ
ครับผม
ครับ
พอยังบ่อยากให้ฝืนเฮ็ดไปแล้วก็บ่ต้องให้ไปเป็นหนี้เป็นสินกู้ยืมเพิ่นมาซื้อใด
อืม ครับ
อืม
ปู่เพิ่นเคยย้ำมีเท่าใดให้ลูกให้หลานซื้อไปอย่าไปกู้หนี้กู้สินเพิ่นมาซื้อ
ครับ ครับผม
มันเป็นทุกข์เจ้าของ
อืมครับ
มีน้อยเฮาก็ไปตามน้อยถือว่าบุญบารมีเฮาเนาะ
ครับ
ครับ
ครับผม
ผม
ผม
เว้าง่ายๆก็คือเบาที่
ครับ
นิ้วมือเจ้าของพ่อเดียวแม่เดียวมันคือบ่ทอกัน
ครับ
ครับ
มันก็จังซั่นล่ะครับ
ครับ
ก็พยายามหยอดปุ๋ยฉีดยาเอาฟ้าวให้มันต้นใดมันน้อยมันบ่สมบูรณ์มันสิได้ขึ้นทันหมู่
อืม ครับ
เด้อ
ครับ
นะครับ
ทีนี้เขาคอมเมนต์ถามมาว่าประมาณมือใดโค้งสุดท้ายครับอาจารย์
อืม
ก็คือสิเป็น
บ่ 14กับ15บ่อาจารย์
คื นมันสิออกอย่างมื้ออื่นก็สิเป็นจังแรงนั่นล่ะ
จังแรงอ๋อ
15
ก็
วันที่ 15
เด้อ
แรงที่15
15 กับประมาณ
ครับ
15ทางแรง
บ่ายๆคือเคยเห็นเนาะนะครับท่านผู้ชมก็
ครับ ครับก็สิเป็นช่วงนั้น
วันที่15 ตอน
ปักหมุดรอ
เนาะ
ช่วง
เลยเนาะ
ครับ
ถ้าว่ามันก็ต้องรอเบิ่งว่าฝนที่อำนวย
โค้งสุดท้ายครับพี่น้องครับ
โอ้พี่น้องมาหลายครับ
บ่ เฮาก็จังถ้ามันฟ้าฝนมันเป็นแจ้งให้เฮาก็สิเป็นยามแลงๆแน่
ครับ
ครับ
เพราะว่ายามเวียนนี่คนไปมาสัญจรหาหอกหาเห็ดก็แวะก็แซวกันนะ
ครับ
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 มันก็เลยบ่เงียบบ่สงบ
อ๋อครับ
อันถามว่า FC ทุกท่านทุกหม่องทุกบอน ถ้าหากว่ามีบ่คน
อืม
สิลิตนพอนั่นมีอยู่เนาะ
ครับ ครับ
ครับ
ถ้าบ่ลิตนพอก็สิหยุดเด้
ครับ
ต้นแท้ละ
เหลือโตน
ต้น
ก็รักษาไว้
คือพ่อเฮ็ดเนี่ยพ่อสู้เมียปานใดพ่อก็สู้เพื่อพี่น้องเด้
เพื่อพี่น้อง ครับ
คือว่าพ่อเองพ่อซื้อบ่ได้ปู่เพิ่นบ่ให้ซื้อ
ครับ
ครับ
ก็แล้วแต่ญาติพี่น้องเพิ่นได้เพิ่นมีโชคมีชัย
ครับ
9 บาท 20 บาทมาให้ด้วยใจด้วยศรัทธา
อืม ครับ
พ่อก็จังสิหารกินหารอยาก
ครับ
สิ่งที่เพิ่นไอ้บอกมาจังไดพ่อก็จัดแต่งให้นั่นล่ะ
ครับผม
ครับ
รับรองว่า บ่ไปอมแท้
ครับ
บ่อมดอก
ครับ
อมได้มันก็บ่อุ่นท้องเนาะ
มันบ่อุ่นท้อง
แม่นครับ ที่นี่ก็ให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ให้มีโชคมีชัยเนาะ งวดที่ฮอดสิถึง
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ
ก็คือตัวนี้แหละเนาะ
ครับผม
ครับ
นี่แหละ